คือมันรวงแล้วเนะคะเนาะบะเอิดแต่ผู้หลดมสมบุญคักบ้านนี่หน้าทงนี่มาเยี่ยมเพื่อนค่ะพี่น้องค่ะมาส้มบักท่านเพื่อนบุญมู้เจ้าถามหาบักท่านบะเอิดหมากทันหมากทัน ยุดตั้มๆค่ะพี่น้องค่ะยุดตั้มๆค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ม่งกับเบ้าเนาะคะเนาะมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากหมากท่านเพื่อนเพื่อนเบอ่อกินมาขอเพื่อนต้วเนาะ,ะของจากาของว่ามีขอหยินขออยู่ขอจินน้ำเพื่อนจังสี่หล่ค่ะรากดินยุจ้าพี่น้องจ้าเอาล่วงกับปานนั่นมาเด้อมาเด้อ Mother, Mother, คุณเพื่อน เพื่อนเพื่อนบอ่อกินมาขอเพื่อนตัวเนาะของจากาของว่ามีขอยินขออยู่ขอกินน้าเพื่อนจั้งสี่หล่ะค่ะมาเด้อมาเด้อคุณเพื่อน มาเด้อมาเด้อคุณเพื่อนอยู่ตำนิดเดียวเลยแต่อสอนให้คน ปล่อยไว้ธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะบรตีนฮอร์โมนบปรตีนอยู่ตำนิดเดียวเลยมาเก็บบักท่านเลยพี่น้องมาบางตนบักท่าน งามๆเก็บไ,ได้แนะ่อะไรนี่คือ,มมะคะนะอตุ้มันหลวงแล้วเนาะคะเนาะบะอืดจ้่บอผู้หลมสมบุนคักบ้านนี่หน้าทงนี่มาเยี่ยมเพื่อนคะ่ะพี่น้องคะ่ะตุม้มันหลวงแล้วเนาะคะเนาะบะอืดต่ดว่า อุรวมส้มบุญคักบ้านนี่หน้าทงนี่มาเยี่ยมเพื่อนค่ะพี่น้องคะ่ะรากดินยุจ้าพี่น้องจ้าเอาล่วงกับปานนั่นลูกน,น,น้อยแห้งหวานได้นีเด้อมีบันไดขึ้นพร้อมด้วยจ้าปุ้ยนะงามคัก ตุ้มันหลวงแล้วนะคะเนาะบระอืดแต่ว่าอุลมจมบุญคักบ้านนี่หน้าทงนี่มาเยี่ยมเพื่อนค่ะพี่นองคะ่ะมาเด้อมาเด้อคุณเพื่อน รู้มันหลวงแล้วนะคะเนาะบะอืดต่วมาอุล่มซมบุญคักบ้านนี่หน้าทงนี่มาเยี่ยมเพื่อนค่ะพี่น้องคะเพื่อนเพื่อนบอืดกินมาขอเพื่อนต้วเนาะ,ะของจากาของว่ามีขอหยินขออยู่ขอ,ขอกินน้ำเพื่อนทั้งสี่หล่ค่ะมาเก็บบักท่านเด้อพี่น้องมาบางตนบักท่านงามๆาเก็บได้แน่เียนี่คือ อยู่ตำนิดเดียวเลยมาเก็บบักท่านเลยพี่น้องมาบางต้นบักท่านงามๆเก็บได้แน่ะละน,นี่คือเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบือ่อชุ้ม,มันหลวงแล้วเนะคะเนาะบระอึ้ดต่วมาผู้หลุมส้มบุญคักบ้านนี่หน้าทงนี่มาเยี่ยมเพื่อนค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนเพื่อนบอ่ดกินมาขอเพื่อนต้วเนาะของเจ้าของว่ามีขอยินขออยู่ขอกินน้ำเพื่อนทั้งสี่ล่ะค่ะมาเก็บบักท่านเด้อพี่น้องมาบางตนบักท่านงามงามเก็บได้แน่อะไรนี่คือผู้แม่งกับบ่าวเนาะคะเนาะมาเดอ้อมาเดอ้อผู้ใดอยากหมากท่าน อยู่ตำนิดเดียวเลยตาสะออนให้คนเฮ้ยปล่อยไปธรรมชาติค่ะพี่น้องคะ่ะบรตีนฮอร์โมนบริีติตาสะออนให้คน ปล่อยไว้ธรรมชาติค่ะพี่นวลขาโปรจีตฮอร์โมนบปรตีนอยู่ตำนิดเดียวเลย มีบันไดขึ้นพร้อมด้วยจ้าบุญ่ะง,งามครับสวยมาส้มบักท่านเพื่อนบุญม้าเจ้าถามหาบัทาบากท่านบ่เอิดหมากทันหมากทันเพื่อนเพื่อนบ่เอิดกินมาขอเพื่อนตัวเนาะของเจ้าของบ่มีขอยินขอยอยู่ขอกินน้ำเพื่อนทั้งสีล่ล่ะค่ะ มีบันไดขึ้นพร้อมด้วยจ้าบุญ่ะงามครักสวยบุญนะตามติดดินเลยจ้ามาเก็บมาเก็บ เพื่อนเพื่อนบอ่กินมาขอเพื่อนตัวเนาะของเจ้าของบ่มีขอยินขออยู่ขอกินน้ำเพื่อนทั้งสี่ล่ะค่ะมาเด้อมาเด้อคุณเพื่อน